มา สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง KaiGail Channel นะคะ วันนี้หนูเกลนะคะ วันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะคะ ชื่ออะไรเอ่ยวันนี้เพื่อนปังปังนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่ไหนคะ ฮาร์เบอร์แลนด์ที่สาขาเมกาบางนานะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเล่นเครื่องเล่นนะคะ นี่นะคะ ข้างใน อ่าไปหนูเกลกับปังปังพาเพื่อนไปหน่อยเร็ว นี่ตรงนี้นะคะ เราฝากกระเป๋าและรองเท้าไว้ที่ล็อกเกอร์เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปด้านในกันเลย อ่าถึงแล้ว เราเล่นอะไรก่อนดี เล่นอะไรก่อนดีอ้าวปังปังไปนู่นแล้วค่ะ ไหนนี่โหเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูนะนี่ เครื่องเล่น ใหญ่อลังการมากเลย โอ้ยวันนี้เป็นวันที่แบบว่าไม่มีคนเลยนะคะ โอ้โหที่อย่างนี้เป็นของเราเลยนะคะ โอ้โห เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โหที่เล่นใหญ่อลังการมาก มันมีสไลเดอร์ตรงไหนไปลองไปสไลเดอร์ไหมลูกมีสไลเดอร์ไหม ไป อ๋อ ไปเด็กๆลองไปดิ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ไปเดี๋ยวเราลองไปดูสไลเดอร์ เกลรอเพื่อนด้วยค่ะ รอเพื่อนด้วยนะคะ ปังเป็นไงคะ ไหวไหมคะ นี่ ไปตามทางก่อนไหน ตรงไหนตรงไหน โอ้ <laughs> กระโดด ไปเร็ว นี่ปังมาโดดตรงนี้แล้ว อ้าวโหเลยโหเลย อ่ามีที่ปีน นี่ ที่เกาะปีนตรงนี้ก็มีนะ ไปปังมาเร็ว โอ้ย <laughs> โดดได้ปะโดดได้ไหมลูก
ไม่อยากดีกว่าไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า
อ๋อไปเล่นสไลเดอร์ปะไปหาสไลเดอร์ลงกันดีกว่า
สไลเดอร์มันมีตรงตรงไหนเนี่ย
ปะ วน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  เกลนี่ลูกอะไรลูกอะไร เจอแล้วใช่ไหมคะ ทูที่จับมือลงไป เกลมา ว้าว ปังลงมายังปังลงมายัง อ่ะเราปังปังเราปัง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 แล้วมาเลย ไม่เอาแล้ว อ้าว อ่ะขึ้นมา ว้าวอ่ะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ หนึ่งสองสาม เอา
เอาไม่เห็นไฟเลยอ่ะบัง
เอาเกลปล่อยทำไมอะหนูต้องไปนี้ดิ
เห็นไฟเลยอ่ะ
ว้าว ชนชนชนกันนิดหน่อยไปเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> อ่าเล่นดนตรีเร็ว ไป
มีเสียงดนตรีด้วยอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
เออหนูต้องเล่นสไลเดอร์เด็กกันแล้วล่ะอ่ะ โอ้เทมโบลีนจิ๋ว เอออ่ะไม่เห็นเด้งเลยอันนี้อันจิ๋วของ baby ตัวนี้โซน baby ดิ ของเล่นจิ๋วจิ๋ว อันนี้คืออะไรคะ
ว่าลูก
ดูสิ
ทำอะไร
ให้ทำอะไรคะ กดไปสิ อ๋อต่อจิ๊กซอว์เอาเลย <laughs> เอา
อันนี้อะไร
ไปสไลเดอร์จิ๋วเลยปะ อืม Harborland สาขานี้ใหญ่มากเลยค่ะ ถ้ามาวันธรรมดาก็จะไม่มีคนแบบนี้นะคะ นี่ วันนี้คือวันธรรมดา โอ้โห เออไม่เห็นต้องกรี๊ดเลยค่ะ
ใส่กลับสู่การเล่นของเด็กๆเล็ก
เด็กๆ
ๆเออกลับไปหมดแล้ว
โอเค
สั้นไป
โอ้ ย
ฉันรู้เลย
เด็กโตแล้วขาก็เลยอะดิ โน่นไปเล่นเป็นโนไหมเก็บไป ฟังมาเลย อ้าวเดี๋ยวดิ ดึง เออเต้นด้วยเต้นด้วย อันนั้นกระทืบแล้ว อันนี้หมุนปะ
เหมือนเอง
ไม่หมุนฮะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห เกลรอรับข้างล่าง ใส่ขึ้นไปใส่ขึ้นไปลอยเกลเห็นปะเกลเห็นปะ
บ้าบ้า
เออ มันลอยเห็นปะ เออ ว้า ไปดูที่ระบายสีกัน ใช่ สองตัวต่อหนึ่งคนเหรอ อ่า นี่มีเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะใครจะระบายสีปูนปัตเตอร์ตรงนี้ เกมมาเลือกเลยหนูจะเอาอะไร
เฮ้ยเขามีเมโลดี้
อุ้ยนี่เมโลดี้นี่ อ่าเกลเอาอะไรลูกมีคิตตี้
ตี้มีคิตตี้
เกลเอาอะไรคะ อยากระบายสีกระดาษเหรอขอให้สองตัวนะ นี่ให้เลือกกันเลยดิใช่ไหม ตุ๊กตาปูนปั้นฟรีเอาเมโลดี้ด้วยค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เขาให้เลือกสองตัวได้ เกลได้เมโลดี้หนึ่งหู
ก็ได้หูเหมือนกัน
<laughs> ปังปังก็ได้หนึ่งหู แต่ปังปังมีดอกไม้แล้ว ตรงนี้เป็นกระดาษระบายสี โซนหนังสือ เดี๋ยวไปดูผลงานเกลกันดีกว่า โอ้โห อ่า มาต่อกันที่ระบายสี
อะไรก็มี
อันนี้อะไรคะ มิกกี้เมาส์ หรือมินนี่เมาส์ อันนี้เป็นมินนี่เมาส์ใช่ไหม
มินนี่เมาส์ระบายไม่เป็น
<laughs> อันนั้นสีดำ
หนูระบายสวยค่ะ
โอ้ สวยงามค่ะ
ระบายไม่ค่อยเป็นน่ะ
ระบายไม่ค่อยเป็น เอาเขาลงสีดำก่อนแล้วเดี๋ยวเขาเขาค่อยลงสีอื่น อันนี้ My Melody ตัวร้ายใช่ไหมเกล
ไปหา
อันนี้ My Melody ตัวร้ายของเกล
สีแดงอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ My Melody ตัวดีของปังปังอยู่นี่นะคะ
เออแต่ว่าสีสีแดงคืออันไหนอ่ะ
สองตัว
แดงอันนี้แดงโอเค
ระบายสีต่อไปเลย
จะผ้าเหมือนจริงมาก
โอ้โห เสร็จแล้ว มินนี่เมาส์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนด้วย เพื่อนกำลังระบายอยู่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
จะเป็นผมสีดำ
และเกจะลังระบายนี่ค่ะแม่
อ๋อ เดี๋ยวจะเพ้น เพ้นถุงต่อ
แม่นี่คือสีดำ
อ่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ หนูวาดก่อน วาดแล้วค่อยเพ้นใช่ไหมคะ
เอาต้องกด
ใช่
นี่ อืม หนูอยากได้อะไรหนูวาดเอาก่อน แล้วเดี๋ยวลงสีกัน
วาดยาก
คุ้มสุดสงสัยจะเป็นระบายสีแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ระบายสีคุ้มสุด อ่ะ เลือกเล่นเอาเลยค่ะ เล่นอะไรดี ของเด็กเล็กๆ
มีเสียงด้วย
อุ๊ย อุ๊ย มีตีระนาดเกล
อยากเอา
มีไม้ไหมไม้ตีระนาดมีไหม นี่เกลเกลข้างหลัง อ่ะตีเลย ติ๊ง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  <laughs> จริงๆมันต้องมีสองอัน เกลอันนี้ก็เครื่องดนตรีนะเนี่ยเกลเห็นไหม
แล้วเรามัน
อ่ะเครื่องดนตรีนะ
เนี่ย แต่ว่าเราไม่มีไม้อ่ะ
มันต้องมีไม้ตีด้วยลูก
อ่ะทำครัวทำครัว อ่า
ไม่มีใครมาตรงนี้เลยอ่ะ
เคยมาไหมไม่เคยมาใช่ไหม โอ้ปิ้งบาร์บีคิว เกียวปิ้งบาร์บีคิว
ต้องจับก่อนแม่
โอ้โหใครเล่นเลอะเลยนะ
เฮ้ยดูเล่นกันอันนั้นดีกว่า
มีรถเข็นด้วยนะ ช้อปปิ้งเกลเห็นรถเข็นปะ เล่น baby เหรอคะ โอ้ร้านขายซูชิโอ้ยขอซื้อซูชิหน่อยค่ะ ว้าวยังจัดร้านไม่เสร็จเลยเหรอคะ อ้าวเกลมาแล้ว เกลเตรียมตัว <laughs> มันไหม มันไหมคะ เอาอีกเปล่า เอาอีกไหมเอาอีกก็ลากไป ไปเอาอีกลากไปเหมือนเดิมไปเลย ไปขึ้นเลยค่ะ ไป
ไม่เอาอ่ะ
อ้าวรอบสองเตรียมตัว รอบสองเตรียมตัว เอายังวันทูที เอาวันใหญ่เหรอลูกมาเลย ลงมาเลย มันเร็วอ่ะ
มันเร็วมา
มันเร็วมากอ่ะเกลกล้าเปล่า
ก เร็วมา
ไม่ไม่เกลบอกว่าไม่
เร็วเอาไหน
เอาอันนี้เหรออ่ะเกลเอาอันนี้ มา
ปังขาปังอยาก
กอดอกไว้กอดอก เสียงคุณเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ
ต้องกดตรงนี้อย่าง เสร็จแล้ว
ขึ้นแล้ว
ไม่อยากลงอ่ะ
เอา
เอาอีกเหรอไปดิ
ลองดิครั้งหนึ่งในชีวิต
วางทางนี้
อ๋อ
อ๋อ
ไปป่ะ ไปป่ะจะหมดเวลาแล้วเร็วๆเหลืออีกสองนาทีไป เร็ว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 
มาแล้วแต่เลยค่ะ อยากลองแล้ว
เกลเออลองก่อน จะได้รู้ว่าเป็นไง เอาสีไหนเอาสีไหน เกลเอาสีไหน สีส้มโอเคตามนั้น รอเร็วมายัง
ใจอยู่
กดยังกดยัง มา วัน <laughs> แล้วค่ะกลับกันดีกว่า วันนี้สนุกไหมวันนี้สนุกไหมคะ
แต่หนูอยากเล่นอันนั้นอีกอ่ะ
หมดเวลาแล้วลูก
<laughs> หมดเวลาแล้ว
สนุกอ่ะ
เดี๋ยวไว้มาใหม่ค่ะ
อ้าวอยากเล่นใหม่เดี๋ยวมาใหม่วันหลังเห็นไหมติดใจเลยมาแล้วต้องมาอีก โอ้โห ไปวันนี้หนูเกลกับปังปังลาก่อนนะคะบ๊ายบายเกลบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ